สวัสดีค่ะ ในช่วงบ่ายนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์กันต่อนะคะ เราจะมาเรียนกันถึงการเจริญเติบโตของข้าวนะคะต้นข้าวที่เราปลูกไปแล้วจะมีการเจริญเติบโตอย่างไรเด็กๆ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ
ข้าวมารับประทานเนี่ยต้องผ่านหลากหลายขั้นตอนเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรับประทานข้าวให้หมดนะคะ ต่อไปเรามาดูการเจริญเติบโตของต้นข้าวกันค่ะ เราก็จะนำเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ไปแช่น้ำให้รากงอกออกมาค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้ต้นกล้าที่งอกมาจากเมล็ดแล้ว เราก็สามารถนำไปลงดินและนำไปปลูกได้เลยค่ะ ต่อมาจากต้นกล้าแล้วก็จะกลายเป็นการสร้างรวงข้าวค่ะ จากนั้นเมื่อระยะเวลาผ่านไป ต้นข้าวก็จะเติบโต พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวค่ะ เราสังเกตได้ง่าย ๆเลยก็คือ สีของรวงข้าวนะคะ ก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองค่ะ